ตอนนี้เราสองคน
พามาดูโรงเรียนฮาฟิซ
อยู่ใจกลางป่าเลยโอ้โหธรรมชาติสวยงามมากๆมีเรื่องราวความเป็นมายังไงเซอร์ไพรส์อะไรจากอะฮฺลัมไก่อบโอ่งนี่แบรนด์ชื่อดังแล้วก็บีไปกินมาแล้วอร่อยมาก
ใช่ใช่ ใช่ ครับ ครับ
เราเนี่ยเคยเรียนตะฟิดมา ถ้าเราแบบไม่สอนเลยเนี่ยเรารู้สึกว่ายังขาดอามานะก็เลยคุยกัน3คนอ่ะประมาณ3ปีกว่าแล้วที่เราเริ่มสร้าง แต่เด็กเรียนจริงเนี่ยจะถึงปีแล้วตอนนี้23คนครับ
Supporter ของเราที่มาช่วยเหลือโรงเรียนตาฟิตแห่งนี้อะลำไก่อบโอ่ง
ดังมากๆของดีเมืองจะนะ
แต่ละปีเนี่ยเราจะมีกองทุนซะกาตของเราอยู่ก็ปีนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันไปเลยปีนี้เรารับ10ที่เนี่ยเป็นสถานที่แรกที่เขาไม่ได้มีรายได้จากทางรัฐ
ครับ อันนี้ข้างหลังเราเป็นห้องน้ำนะแล้วก็นี่เป็นพื้นที่อาบน้ำ
เดิมๆมันเป็นปูนเปลือยๆเวลาเด็กอาบน้ำจะมีคราบน้ำขังอะไรพวกนี้แล้วพอเรามาปรับปรุงให้อยู่สภาพนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์
ครับ มาดูข้างในนิดนึงอันนี้เป็นห้องน้ำที่ปรับปรุงแล้ว
พอปูกระเบื้องแล้วความเรียบร้อยมันเกิดการใช้งานเต็มที่
ห้องน้ำที่บ้านเราเวลาเราใช้เราก็ยังอยากให้มันสะอาดอยากให้มันน่าเข้านะแต่บางทีมองเห็นโอกาสให้เด็กฮาฟิซมีห้องน้ำที่มันสะอาด
ใช่ ก็อัลฮัมดุลิลละห์โครงการนำร่องได้ผลที่น่าพอใจก็เรามีแผน10หลังพยายามจะทำให้ได้เดือนละหลังทีละโรงเรียนไปจะได้ใช้งานได้จริงเจตนารมณ์เราอย่างนั้นครับ
ใครสนใจส่งลูกหลานมาเรียนตะฟิดจุดเด่นของเรานะเราเน้นเรียนตะฟิดท่องจำกุรอาน 100% เลยอะแต่เรามีวิชาเสริมพิเศษกว่าที่อื่นเรามีสอนฟิกสอนตะจวีดภาษาอาหรับที่สำคัญภาษาอังกฤษเอาอาจารย์จากนอร์เวย์ถ้าเด็กมาอยู่กับเราใช้เวลา2ปีท่อง30ยุทธเราจะให้ตัวไปทำอุมเราะห์เป็นโปรโมชั่นของเราคือให้เด็กมีความกระตือรือร้นเนี่ย
ตอนนี้เด็กยังรับสมัครอยู่ ค่าอาหารเดือนละ 1,000 บาท
ส่วนพี่น้องที่อยากสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้นะฮะก็สนับสนุนไก่อบโอ่งอาลำไก่อบโอ่งของดีเมืองจะนะสนับสนุนไก่แล้วก็เดี๋ยวเราจะสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะก็เล่าคาราอุสตาด3ท่านแล้วก็บังลีนเจ้าของโครงการของเรานะครับสำหรับ EP ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามนะครับสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์